สวัสดีครับ
ครับผมก็พรุ่งนี้ครับเราจะมีศึกใหญ่ ONE Fight Night ยี่สิบสอง ครับก็อยากจะให้คุณปายพูดถึงคู่ที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นประเด็นเนาะของน้องสมิลาที่มีปัญหาเรื่องของน้ำหนัก
อืมครับ
ส่วนตัวคุณปายมองคู่นี้ยังไงบ้างครับผม
ครับก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายสำหรับสมิล่านะครับที่พอถ้าทำน้ำหนักไม่ผ่านเนี่ยตามหลักของกฎกติกาสากลของเราเนี่ยก็คือน้องก็จะต้องสูญเสียเข็มขัดนั้นไป แต่ว่ายังสามารถที่จะตกลงและชกต่อได้หากนาทาเลียเนี่ยยอมรับที่จะชกใน catchweight นะครับซึ่งก็โชคดีที่ทั้งสองคนก็ยอมตกลงที่จะชกกันใน catchweight ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต่อให้ถ้าสมิล่าชนะเนี่ยเขาจะไม่สามารถได้เข็มขัดไปนะครับแต่ถ้านาทาเลียเอาชนะสมิล่าได้ใน catchweight เนี่ยเขาสามารถที่จะกลายเป็นแชมป์คนต่อไปได้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือทางสมิล่าเนี่ยก็ต้องยอมสูญเสีย fight purse นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเพื่อเป็นเหมือนกับ penalty เป็นให้เป็นเหมือนกับค่าเสียเสียเปรียบนะครับให้กับทางนาทาเลียตรงนั้นไปนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าก็น่าเสียดายเพราะว่าจริงๆทาง ทีมของสมิล่ากับทางทีมนักวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ดูแลเขาอยู่เนี่ยก็คือเรียกว่าไม่ได้ปล่อยปละละเลย ไม่ได้เป็นเรื่องของการขาดวินัยแต่อย่างใด แต่คือว่าด้วยน้องอ่ะ น้ำหนัก กับขนาดตัวแล้วก็ สูงแบบร้อยแปดสิบเนี่ยเกือบร้อยแปดสิบเนี่ยในขณะที่อายุยังน้อยมากนะครับเพราะเนี่ยทั้งมวลร่างกายร่างกายเขากำลังเติบโตอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขายังโตและหนักกว่านี้ได้อีก มันจึงยากมากๆที่จะรีดแบบให้มันอยู่ในเกณฑ์แบบของ strawweight ตรงนี้ได้แล้วเนี่ยก็เรียกว่าถ้าน้ำหนักแนทที่เป็นรุ่นที่จะเป็นธรรมชาติของเขาในอนาคตมันก็อาจจะต้องเป็นรุ่นประมาณ flyweight ตรงนี้ขึ้นไป แต่นั้นเนี่ยเขาน้องก็ยังดูมีกำลังใจที่จะขึ้นชกตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังคงจะได้ดูแมตช์ที่ดุเดือดแน่ๆครับสำหรับพรุ่งนี้
ก็แสดงว่าเป็นห้ายก เพราะว่าเป็นแชมเปี้ยนชิพใช่ไหมครับ
จะเป็นใช่ครับยังเป็น championship fight ครับ
กับเราถามต่อเรื่องของถ้าในอนาคตครับคุณปายอย่างสมมติว่าถ้าเกิดน้องสมิลาไฟต์นี้ อาจจะเสียแชมป์ไปแล้วในอนาคต ถ้าเกิดว่าน้องเขาทำน้ำหนักได้ยังจะได้สิทธิ์กลับมา ในในส่วนการชิงแชมป์คืนในส่วนนี้ไหมฮะ
แน่นอนครับถ้าเกิดน้องกลับมาทำน้ำหนักได้ก็ยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาชิงแชมป์อีกนะครับจริงๆอย่างสมิล่าเองเนี่ยก็นอกเหนือจากการที่จะเป็นแชมป์มวยไทยเขาก็ยังเริ่มเหมือนมีความสนใจที่อยากจะลองแข่งขันอย่างในคิกบ็อกซิ่งหรือแม้แต่ใน เอ็ม เอ็ม เอ ในอนาคตตรงนี้ด้วยเพราะเนี่ยอนาคตของสมิล่าเนี่ยยังอีกยาวไกลครับมีแค่ครั้งนี้ที่แบบมันยังทำน้ำหนักไม่ได้จริงๆก็เลยทำให้เสียเสียโอกาสในการที่จะได้แบบเป็นแชมป์อย่างน่าเสียดายไป
ครับแล้ว plan ในอนาคตครับก็มีแฟนๆแบบว่าสอบถามมาอย่างรุ่นใหญ่ของเรามวยหญิงเนี่ยมันจะอยู่ที่ strawweight ร้อยยี่สิบห้ามีมี
ครับ
plan ไหมครับในส่วน ONE องค์กร ONE ในอนาคตที่จะเพิ่ม weight ในส่วนมวยหญิงขึ้นไปเป็นฟลายเวทอะไรเงี้ย
จริงๆผมว่าอะไรๆมันก็เป็นไปได้ครับตอนนี้เรามันก็อยู่ที่ว่าตลาดของแบบกลุ่มคนที่สนใจในรุ่นน้ำหนักนี้แล้วก็การที่เราจะเฟ้นหาตัวเขาเรียกว่า talent ที่อยู่ใน weight category นี้เข้ามาในอนาคตครับ
เพราะว่าอันนี้มันเคสเดียวกันกับนาบิลเนาะที่แบบว่าไม่สามารถคุมน้ำหนักให้มันอยู่ในรุ่นนั้นได้แล้วก็ต้องปล่อยน้ำหนักขึ้นไป
ใช่สองคนนี้คงเข้าใจกันดีระหว่างสมิล่ากับนาบิลว่าแบบเป็น
ใกล้ๆเคียงกัน ตัวสูง
มนุษย์ยักษ์ทั้งคู่และอายุยังน้อยทั้งคู่นะครับมันแทบจะเรียกว่า ในเชิงของแบบหลักทางชีวภาพกับวิทยาศาสตร์มันยากแล้วอะที่จะคุมให้น้ำหนักของพวกเขาอะอยู่ใน range นั้นและชกในใน range นั้น
ครับคุณนายครับเดี๋ยวถามย้อนกลับไปเคสเนี่ยมันจะมีเคสหนึ่งอย่างเดือนก่อนหน้าเนี้ยของพระจันทร์ฉายกับทางด้านของดิเบล่า
ใช่ครับ
แล้วในเคสนั้นเนี่ยก็มีคุณชาตรีก็ให้ข่าวมาบอกว่าคือเคสนั้นคือโดนปลดเลย แล้วแต่ว่าเคสนี้เนี่ยแต่ยังได้ต่อยคือมันต่างจากเคสของดิเบล่ายังไงครับในส่วนของเคสนี้
อ่าคือเคสของดิเบล่าเนี่ยจริงๆมาตรฐานเดียวกันครับคือถ้าชั่งน้ำหนักไม่ผ่านคุณก็ต้องยอมยอมเสียแชมป์ตรงตาชั่งแต่สาเหตุที่ดิเบล่าไม่ได้ต่อยเนี่ยเพราะว่าเขาป่วยจริงๆครับหลังจากที่เหมือนกับว่าพยายามทำน้ำหนักเลยเนี่ยคือเขาป่วยด้วยแล้วเขาไม่สามารถที่จะชกต่อได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยการที่สูญเสียเอ่อเข็มขัดแชมป์และทำน้ำหนักไม่ได้เนี่ยการที่จะชกต่อกันได้เนี่ยก็คือนักกีฬาต้องอยู่ในสภาพที่ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ยินยอมที่จะต่อยกันใน catchweight คือเราก็ เรียกว่าตอนนั้นน่ะคือถ้าโจนาธานเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่แข็งแรงผมเชื่อว่าเขาก็คงแบบไม่ไม่ติดปัญหาที่จะต่อยใน catchweight แต่ว่าตอนนั้นน่ะคือเขาแบบทำร่างกายไม่ได้จริงๆแล้วก็เหมือนเขาป่วยจริงๆก็เลยต้องเลื่อนไฟนั้นไปโดยเป็นปริยายครับแต่เราคงได้เห็นไฟเนี้ยเร็วๆนี้แน่นอนครับไม่ไม่รอนานแน่นอนครับ
เรียกว่าจะไม่ได้มีการฉีกคู่เลยแต่ก็จะเป็นการชิงแชมป์แบบชิงแชมป์ว่างใช่ไหมคุณปลายครับคู่นี้
ใช่ครับก็จะเป็นการชิงแชมป์ว่างครับ
อ๋อ โอเคแล้วในส่วนของวันพรุ่งนี้ครับผมอยากจะให้คุณปายครับเชิญชวนแฟนๆก็มีนักชกไทยเราต่อยถึงสามคน
อ่า
ที่ที่เป็นคนไทยพรุ่งนี้ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็เป็นแบบไม่ว่าจะเป็น <coughs> ทางสินสมุทรนะครับกับเดมิทรีนะครับที่จะได้ชกกันสักที <laughs> นะครับหลังจากที่แบบเจอคู่คู่ต่อสู้คนอื่นในรุ่นกันมานานนะครับหรืออย่างที่แบบอาจจะไม่ได้อยากเป็นเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสอย่างโนเอลกรังจองนะครับซึ่งก็เป็น
อื ม ครับครับ
rising star ทางด้านของ Mixed Martial Arts หญิงที่ก็ควรน่าจับตามองอีกคนหนึ่งนะครับ
ครับ
<coughs> แล้วก็แน่นอนที่ต่อให้ไม่ได้เป็นคนไทยแต่เป็นสาวหัวใจไทยสวีเดนอย่างสมิล่าที่ train อยู่กับที่แฟร์เท็กซ์จะเป็นเพื่อนสนิทกับอย่างสแตมเนี่ยก็อยากจะให้แบบทุกคนนะครับแบบคอยเชียร์แล้วก็แน่นอนครับทองพูนนะครับ <laughs> ที่จะได้ขึ้นชกในวันพรุ่งนี้นะครับ
อืม ย้อนกลับไปอ่าคู่ของ ทางด้านของสิงห์สมุทรนิดนึงส่วนตัวคุณปายก็อาจจะเห็นฟอร์มทั้งทั้งคู่มาแล้วแล้วมาเจอกันในห่วงเวลานี้คุณปายคิดว่ารูปเกมมันจะออกมาแบบไหนครับ
โอ้โห <laughs> ผมว่า
อาจจะครบยกไหมครับคุณปายหรือว่าจะ
ผมไม่คิดว่าจะครบยกนะถ้าสองคนนี้ชกกันนะครับเพราะดูเป็นมวยดุและเดือดทั้งคู่ถ้า
อืม
สินสมุทรรักษาระยะ ไม่ได้ก็ทางเดมิทรีก็มีลุ้นที่อาจจะเอาสินสมุทรลงด้วยหมัดและกำปั้นตรงนี้ได้แต่เกิดสามารถรักษาระยะได้แล้วก็ใช้เกมเกมการ clinch ได้ดีเนี่ยซึ่งคนไทยมักจะมีเหมือนก็ได้เปรียบตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยเดมิทรีก็อาจจะเสียท่าให้สินสมุทรได้แต่เรียกว่า ผมรู้สึกว่ามันก็ห้าสิบห้าสิบนะ <laughs> มีโอกาสแบบพลิกได้ทั้งคู่ แล้วก็เชื่อว่าจะมันดุเดือดแน่นอน แล้วก็ไม่คิดว่าจะไปสู่การตัดสินโดยกรรมการนะ
อืม
ดูจากสไตล์สองคนนี้
ครับ
มีอีกคู่หนึ่งครับผมที่อยากจะสอบถามหน่อยครับผมเป็นคู่ของ ฮิโรอ่าอากิมะนะครับผมอากิมะฮิอ่าฮิโรกิใช่ไหม
โอ้ ฮิโรกิอากิโมโตะ
อ่าอากิโมโตะโอเคโทษทีครับอากิมะนั้นพ่อครัว
<laughs> ครับ
อ่าเจอกับเวยลุยซึ่งเป็นเรียกว่าจีนกับญี่ปุ่นที่เป็นแบบ top ของคิกบ็อกซิ่งเลย
ใช่ใช่ครับ ใช่
คู่นี้มองว่ายังไงครับ
โอ้อันนี้ผมก็รอดูมานานมากแล้วผมจำได้ว่าอากิโมโตะเนี่ยเป็นก็เป็นสุดยอดคิกบ็อกซิ่งของญี่ปุ่นคนหนึ่งแล้วก็เจอกับเวลที่เป็นสุดยอดคิกบ็อกซิ่งของจีน ซึ่งจริงๆอากิโมโตะอ่ะเคยปราบสุดยอดคิกบ็อกซิ่งของจีนมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับแล้วก็เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นการแบบ
อืมอืม ใช่ ใช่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 
match up อีกครั้งหนึ่งที่ทำให้เห็นถึงแบบเอออดีตที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างการปะทะสุดยอดคิกบ็อกซิ่งของจีนและญี่ปุ่นอีกครั้งนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้เห็นอากิโมอากิโมโตะเนี่ยกลับมานะครับได้ต่อยคิกบ็อกซิ่งอีก แล้วก็โอ้ไม่ไม่กล้าไม่กล้าแบบทายเลยว่า <laughs> ใครจะชนะเพราะก็รู้สึกว่าทั้งคู่ก็มีโอกาสเอาชนะกันได้ทั้งคู่ แล้วถ้าใครที่ชนะผมก็เชื่อว่าก็คงจะได้มีโอกาสนะครับได้เจอกับอย่างเพชรธนงในอนาคตยิ่งอากิโมโตะเนี่ยอยากจะ rematch กับเพชรธนงตรงนี้อยู่แล้ว ถ้าในใจผมก็คงแบบเออแอบเชียร์อยากให้ <laughs> อากิโมโตะชนะเราได้เห็น rematch กันอีกครั้งกับเพชรธนง ซึ่งไฟต์นั้นมันเป็นไฟต์ที่ผมรู้สึกมันเป็นผมเป็นมวยที่มันดูแบบมีเทคนิค tactical แล้วก็แบบเพชรธนงวางแผนเกมได้ดีเป็นอย่างมาก แล้วอย่างอากิมอากิโมโตะเนี่ยก็มักจะเป็นนักมวยที่ผมว่าเป็นม้ามืดที่มาแรงเสมอ ที่บางทีไม่คิดว่าจะชนะเออแต่กลับแบบเอาชนะได้ ตรงนี้ซึ่งผมก็เลยคิดว่า น่าดูมากครับ <laughs> ศึกวันพรุ่งนี้
โอเคครับ
ครับ